สวัสดีสาธุชนทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับน้องฝนริน ยินดีต้อนรับสาธุชนทุกท่านเข้าสู่วัดพระธรรมกายโอเรกอน วันนี้ฝนรินจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตนหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมีภาชนะ ของเราใช่ไหมคะ หลังจากที่เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลุกออกจากที่นั่ง โดยที่เราก็จะต้องสังเกตก่อนค่ะ ว่าพื้นที่โต๊ะของเราสกปรกหรือไม่ เมื่อพบว่ามีสิ่งสกปรกเกิดขึ้น เราก็จะนำผ้าที่อยู่บนโต๊ะมาเช็ดค่ะ เมื่อตรวจสอบความสะอาดของโต๊ะเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำภาชนะมาทิ้งค่ะ แล้วก็ต้องแยกประเภทด้วยนะคะ ขวดสามารถนำไปขายได้ค่ะ ก็จะทิ้งที่ ถังนี้ค่ะ ส่วนทางนี้เป็นเศษอาหารค่ะ เราก็จะใส่เศษอาหารลงไปค่ะ นี้ช้อนส้อมค่ะ ส่วนอันนี้สำหรับภาชนะที่เป็นถ้วยจานชาม และขั้นตอนสุดท้ายก็กลับมาเก็บเก้าอี้ของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ